แนะนำบท At Tur บท At Tur เป็นบทมักกียะห์มี 49 โองการ ที่กล่าวถึงปัญหาหลักเกี่ยวกับหลักการศรัทธาของอิสลาม บทนี้ได้เริ่มต้นกล่าวถึงความน่ากลัวและความโกลาหลของวันกิยามะห์ ที่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจะได้พบเห็นในสถานการณ์อันน่าสะพรึงกลัว คือสถานการณ์แห่งการสอบสวนไม่มีผู้ใดที่จะข้ามปรามหรือปกป้องจากการลงโทษได้ การสาบานด้วยสิ่งต่างๆ5อย่างนั้นชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของเรื่อง บทนี้ได้กล่าวถึงบรรดาผู้ยำเกรงขณะที่พวกเขาอยู่ในสวนสวรรค์อันสุขสำราญ อยู่บนเตียงที่หันหน้าเข้าหากันอัลลอฮ์ทรงประทานความสุขสำราญนานาประการให้แก่พวกเขา เช่นคู่ครองที่สวยงามการพบปะอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากับบุตรหลาน ความปลื้มปิติยินดีกับอาหารและเครื่องดื่มนานาชนิด ผลไม้และอาหารพวกเนื้อชนิดต่างๆความต้องการและความปรารถนาและอื่นๆจากนี้ในจำพวกของความสุขสำราญไม่เคยพบเคยเห็นและนึกคิดมาก่อนเลย บทนี้ได้กล่าวถึงสารของมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยที่อัลลอฮ์ได้โปรดปรานให้แก่มูฮัมหมัดด้วยการเป็นนบีและเป็นรอซูลดังนั้นมูฮัมหมัดจึงไม่ได้เป็นนักเล่นกลหรือเป็นคนวิกลจริตตามคำกล่าวอ้างของพวกปฏิเสธ บทนี้ได้กล่าวปฏิเสธข้อกล่าวอ้างที่เป็นความเท็จของพวกมุชริกีนที่เกี่ยวกับการเป็นนบีของมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และได้ตอบโต้พวกเขาด้วยหลักฐานอันชัดแจ้ง และข้อพิสูจน์ที่เด็ดขาดหนักแน่นพร้อมกับได้นำหลักฐานที่บ่งชี้ถึงข้อเท็จจริงของสารของมูฮัมหมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาแสดงให้เป็นที่ประจักษ์ ในตอนท้ายของบทได้จบลงด้วยการเหน็บแนมพวกปฏิเสธศรัทธาและบรรดาเจวิตของพวกเขาโดยการประณามและการตำหนิ และได้อธิบายถึงการดื้อรั้นอย่างฉกาจของพวกเขา และใช้ให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอดทนต่อการถูกทำร้ายในแนวทางของอัลลอฮ์จนกว่าความช่วยเหลือของอัลลอฮ์จะมาถึง บทนี้ถูกขนานนามว่าบท At Tur เพราะอัลลอฮ์ทรงเริ่มต้นบทด้วยการสาบานต่อภูเขา At Tur ซึ่งพระองค์ทรงสนทนากับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ดังนั้นภูเขา At Tur จึงได้รับแสงสว่างและความอุดมสมบูรณ์จากพระเจ้าทำให้เป็นแหล่งหรือสถานที่ที่มีเกียรติเหนือบรรดาภูเขาทั้งหลายในโลก
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
والطور
ขอสาบานต่อภูเขา At Tur
وكتاب مسطور
ขอสาบานต่อคัมภีร์ที่ถูกจารึกไว้
في رق منشور.
ในม้วนกระดาษหรือหนังที่กางแผ่
والبيت المعمور والسقف المرفوع.
والبحر المسجور.
ขอสาบานต่ออาคารที่มีผู้ไปเยือนอย่างสม่ำเสมอ ขอสาบานต่อท้องฟ้าที่อยู่เบื้องสูงขอสาบานต่อทะเลที่ลุกโชติช่วงในวันกิยามะห์
إن عذاب ربك لواقع.
แท้จริงการลงโทษของพระผู้อภิบาลของเจ้าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ما له من دافع.
ไม่มีผู้ใดจะปกป้องมันได้
يوم تمور السماء مورا.
วันที่ฟ้าจะสั่นสะเทือนอย่างโลกาหล
وتسير الجبال سيرا.
และเทือกเขาจะปลิวว่อนกระจัดกระจาย
فويل يومئذ للمكذبين.
ดังนั้นความหายนะในวันนั้นจงประสบแก่บรรดาผู้ปฏิเสธ
الذين هم في خوض يلعبون.
บรรดาที่พวกเขาอยู่ในการมั่วสุมการละเล่นอย่างไร้สาระ
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا.
วันที่พวกเขาจะถูกผลักลงนรกยานนำอย่างผลักไสไล่ส่ง
هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
นี่คือไฟนรกซึ่งพวกเจ้าเคยปฏิเสธมัน
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟
นี่คือเลขกลหรือว่าพวกเจ้ายังมองไม่เห็น
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
จงเข้าไปเผาไหม้ในนั้น พวกเจ้าจะทนได้หรือไม่ได้ก็เท่าเทียมกันสำหรับพวกเจ้า แท้จริงพวกเจ้าจะถูกตอบแทนตามที่พวกเจ้าได้กระทำไว้เท่านั้น
إن المتقين في جنات ونعيم.
แท้จริงบรรดาผู้ยำเกรงนั้นจะได้อยู่ในสวนสวรรค์และความสุขสำราญ
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
ได้รับความสุขอันล้นพ้นตามที่พระผู้อภิบาลของพวกเขาได้ประทานให้แก่พวกเขา และพระผู้อภิบาลของพวกเขาจะคุ้มครองพวกเขาให้พ้นจากการลงโทษของนรก
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
พวกเจ้าชาวสวรรค์จงกินจงดื่มอย่างสบายใจตามผลงานที่พวกเจ้าได้กระทำไว้เถิด
متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
นอนเอกเขนกบนเตียงเรียงเป็นแถวและเราได้ให้พวกเขามีคู่ครองเป็นหญิงสาวชาวสวรรค์
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
และบรรดาผู้ศรัทธาบรรดาลูกหลานของพวกเขา ได้ดำเนินตามพวกเขาด้วยการศรัทธา เราได้ให้ลูกหลานของพวกเขาอยู่ร่วมกับพวกเขา และเราจะไม่ให้การงานของพวกเขาต้องลดหย่อนลงจากพวกเขาแต่อย่างใด แต่ละคนจะได้รับการประกันในสิ่งที่เขาได้ขวนขวายไว้
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
และเราจะเพิ่มพูนให้แก่พวกเขาซึ่งผลไม้และเนื้อตามที่พวกเขาต้องการ
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
พวกเขาจะเปลี่ยนถ้วยแก้วกันในสวรรค์จะไม่มีการพูดจาที่ไร้สาระและไม่มีการทำบาป
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
มีเด็กวัยรุ่นของพวกเขาวนเวียนรับใช้พวกเขา เสมือนว่าเด็กเหล่านั้นเป็นเช่นไข่มุกที่ปกปิดเอาไว้
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
และบางคนในหมู่พวกเขาจะหันหน้าเข้าหากัน สอบถามซึ่งกันและกัน
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
พวกเขากล่าวว่าแท้จริงแต่ก่อนนี้ในโลกดุนยา พวกเราก็อยู่กับครอบครัวของพวกเราเป็นผู้ที่มีความวิตกกังวล ต่อการลงโทษของอัลลอฮ์
فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم.
ดังนั้นอัลลอฮ์ได้ทรงโปรดปรานแก่เราและได้ทรงปกป้องเราให้พ้นจากการลงโทษแห่งไฟที่ร้อนเป็นพิษ
إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.
แท้จริงเราได้วิงวอนขอต่อพระองค์แท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงเอื้อเฟื้อผู้ทรงเมตตาเสมอ
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
ดังนั้นเจ้าจงกล่าวเตือนเนื่องจากความโปรดปรานแห่ง พระผู้อภิบาลของเจ้า เจ้าจึงไม่ได้เป็นโหร และไม่ได้เป็นบ้า
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
หรือพวกเขากล่าวว่าเจ้าเป็นกวีที่เราคอยภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นแก่เขา
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่า พวกเจ้าจงคอยความตายเถิด แท้จริงฉันก็อยู่ในหมู่ผู้รอคอยร่วมกับพวกเจ้า
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟
หรือว่าสติปัญญาของพวกเขา ใช้พวกเขาเชื่อเช่นนั้นหรือว่าพวกเขาเป็นกลุ่มชนผู้ฝ่าฝืน
أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون.
หรือพวกเขากล่าวว่า เขาได้ปั้นแต่งคัมภีร์อัลกุรอานขึ้นเอง เปล่าดอกพวกเขาไม่ศรัทธาต่างหาก
فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
ดังนั้นพวกเขาจึงนำคำกล่าวเช่นเดียวกันนี้มา หากพวกเขาเป็นผู้พูดจริง
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟
หรือว่าพวกเขาถูกบังเกิดขึ้นมาโดยไม่มีผู้ให้บังเกิด หรือว่าพวกเขาเป็นผู้ให้บังเกิดตนเองได้
أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟
หรือว่าพวกเขาเป็นผู้สร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินเปล่าเลย พวกเขา ไม่เชื่อต่างหาก
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟
หรือว่าพวกเขามีขุมทรัพย์แห่งพระผู้อภิบาลของเจ้าหรือว่าพวกเขาเป็นผู้มีอำนาจจัดการ
أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
หรือว่าพวกเขามีบันไดเพื่อพวกเขาจะได้ฟังเรื่องราวต่างๆในชั้นฟ้า ดังนั้นก็จงให้คนที่ฟังในหมู่พวกเขานำหลักฐานอันชัดแจ้งมา
أم له البنات ولكم البنون؟
หรือว่าพระองค์ทรงมีบุตรหญิงหลายคนและพวกเจ้ามีบุตรชายหลายคน
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟
หรือว่าพวกเจ้าขอค่าจ้างพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงมีภาระหนี้สินที่หนัก
أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟
หรือว่าที่พวกเขามีสิ่งเร้นลับแล้วพวกเขาได้บันทึกไว้
أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون.
หรือว่าพวกเขาต้องการที่จะวางแผนร้ายแต่ว่าบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นพวกเขาต่างหากที่จะถูกวางแผนร้าย
أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون.
หรือว่าพวกเขามีพระเจ้าอื่นจากอัลลอฮ์มหาบริสุทธิ์ยิ่งแด่อัลลอฮ์จากสิ่งที่พวกเขาตั้งภาคี
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
ครั้นเมื่อพวกเขาเห็นชิ้นส่วนหล่นลงมาจากฟากฟ้าพวกเขาจะกล่าวว่ามันเป็นเพียงก้อนเมฆรวมตัว
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
ดังนั้นจงปล่อยพวกเขาเถิดจนกว่าพวกเขาจะพบวันของวันพวกเขาซึ่งในวันนั้นพวกเขาจะถูกทำให้เป็นลมหมดสติไปเอง
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
วันซึ่งแผนการร้ายของพวกเขาจะไม่อำนวยประโยชน์อันใดแก่พวกเขาและพวกเขาก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือเลย
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون.
และแท้จริงสำหรับบรรดาผู้อาธรรมนั้นจะได้รับการลงโทษอื่นจากนั้นอีกแต่ว่าพวกเขาส่วนมากไม่รู้
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
ดังนั้นพวกเจ้าจงอดทนต่อพระบัญชาของพระผู้อภิบาลของเจ้า เพราะแท้จริงนั้นเจ้าอยู่ในสายตาของเรา และจงแซ่ซ้องสดุดีด้วยการสรรเสริญพระผู้อภิบาลของเจ้าขณะเมื่อเจ้าลุกขึ้นยืน และส่วนหนึ่งของกลางคืนก็จงแซ่ซ้องสดุดีพระองค์ และเมื่อยามคล้อยลับของหมู่ดวงดาว